บางทีก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ เวลาใครถามว่าแอนทำอะไร แอนมักจะนิยามว่าตัวเองเป็นนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมหรือนักอนุรักษ์ค่ะ แอนเริ่มเดินประท้วงเรื่องโลกร้อนตั้งแต่เกือบ 20 ปีก่อนค่ะ ตอนนั้นเอาจริงๆก็ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำค่ะว่าโลกร้อนคืออะไร ตอนเรียนแอนทำงานวิจัยเกี่ยวกับนกไต่ไม้ใหญ่ค่ะ มันเป็นนกที่ใกล้จะสูญพันธุ์ แล้วก็แอนใช้เวลาวันหนึ่งประมาณ 12 ชั่วโมงค่ะ ออกไปตามหานกว่ามันกินอะไร ไปที่ไหน จับคู่หรือยัง มีลูกแล้วไหม ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ปีค่ะ เพราะเราเชื่อว่าอย่างน้อยงานวิจัยของเราเนี่ยก็น่าจะช่วยชีวิตพวกมันได้บ้าง สักตัวก็ยังดี ตอนใกล้จบค่ะ แอนทำธุรกิจของตัวเอง เป็นร้านไม่สะดวกซื้อค่ะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเอาขวดเอาบรรจุภัณฑ์มาเติมน้ำยาเอง ไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูหรือน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยกันรณรงค์เรื่องการลดใช้พลาสติกค่ะ ยิ่งเราทำร้านแบบนี้เราก็ยิ่งต้องเนียบใช่ไหมคะ เวลาแอนจะใช้พลาสติกแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยแทบไม่ได้กินชาไข่มุกเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีร้านไหนยอมรับแก้วส่วนตัว มีอยู่วันนึงค่ะ แอนทำงานจนยุ่งมากไม่มีเวลากินข้าวเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อข้าวกล่องพร้อมช้อนส้อมพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อค่ะ แล้วก็ไปหาแอบกินอยู่แถวหน้าห้องน้ำ เพราะว่ากลัวว่าใครจะมาเห็น และแล้วสิ่งที่แอนกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน มานั่งทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย ตอนนั้นน่ะรู้สึกโป๊ะมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนว่าความลับมันแตก มีใครเป็นไหมคะ ที่เพื่อนคนไหนดูรักโลกเป็นพิเศษ แล้วถ้าเผลอใช้ถุงหรือใช้หลอดพลาสติกขึ้นมาเนี่ย เราก็อดไม่ได้ที่จะแซวหรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้ ของแอนนี่หนักกว่าใครเลยค่ะ เพราะแฟนแอนน่ะมีรูปแอนเก็บเอาไว้เป็นอัลบั้ม แถมยังพูดกึ่งขู่กึ่งแซวว่าถ้าเลิกกันเมื่อไหร่นะ จะเอาไปแฉ พอเรายิ่งทำเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ เราก็ยิ่งต้องเข้มข้นขึ้นเป็นพิเศษ แอนพยายามที่จะนอนไม่เปิดแอร์ ไม่อาบน้ำอุ่น ปั่นจักรยานไปทำงานในบางวัน เป็นมังสวิรัติในบางมื้อ ถ้าวันไหนที่จะต้องเดินทางไกลก็พยายามเลือกรถไฟแทนเครื่องบินให้ได้มากที่สุดค่ะ แถมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ต้องออกมาทำกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ต่างๆ ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองขลัง คำพูดของเรามันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมากเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้ แอนอยากสารภาพกับทุกคนค่ะ ว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมาก หลายครั้งที่แอนโบยตีตัวเอง ว่าเรายังทำมันได้ไม่ดีพอ และแอนก็เข้าใจดีค่ะว่าทุกๆคนเนี่ย มีเงื่อนไขในการดำรงชีวิตแตกต่างกัน จนมันถึงจุดที่ว่า แอนเริ่มตั้งคำถามว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะ จะให้ทุกคนเนี่ยก้าวข้ามผ่านเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น แอนวันนี้แอนก็เลยอยากชวนทุกคนค่ะ มาตั้งคำถามกับระบบค่ะ ว่าทำไมบางวันเรายังต้องแบกขวดน้ำอยู่ทั้งๆที่มันแทบไม่มีจุดให้เราเติมน้ำเลย หรือว่าบางวันเรายังต้องซื้อขวดพลาสติกอยู่ด้วยซ้ำค่ะ ตัวอย่างแรกมันเริ่มต้นขึ้นตอนแอนเป็นพนักงานประจำ แอนต้องรณรงค์ให้ทุกคนในออฟฟิศเนี่ย ประหยัดพลังงานค่ะเราติดไฟกระตุกให้เปิดปิดไฟได้เฉพาะที่ ตอนเที่ยงนะคะก็ต้องคอยเดินตรวจตาว่าใครเผลอเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้บ้าง ห้องน้ำก็มีกระจกใสค่ะให้แสงข้างนอกลอดเข้ามาเวลาใครทำธุระหนักธุระเบาเนี่ยจะได้ไม่ต้องเปิดไฟถ้าไม่จำเป็น แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าค่าไฟอะไรสูงที่สุด พอเดาได้ไหมคะ มันคือค่าไฟส่องตึกค่ะ ไฟที่เปิดเอาไว้ตั้งแต่ 6 โมงเย็น จนถึง 6 โมงเช้า ตอนที่แอน ทำร้าน Refill Station เราก็ตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่า แล้วเราจะทำยังไงให้ระบบการซื้อขายของเราเนี่ย มันไม่ ผลิตขยะบรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งได้ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยยังยึดติดกับระบบการซื้อขายแบบเดิมๆ solution ก็จะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยน material ไปเรื่อยๆเท่านั้นค่ะทุกวันนี้เราก็เลยเจอทั้งขวดน้ำไม่มีฉลากน้ำขวดแก้วน้ำกระป๋องน้ำกล่องกระดาษถ้าเรายังคิดว่าเราต้องใช้หลอดอยู่เราก็มีทั้งหลอดย่อยสลายได้หลอดกระดาษหลอดต้นอ้อหลอดต้นข้าวหลอดไม้ไผ่และอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงตอนนี้แอนอยากชวนทุกคนมาดูภาพนี้ค่ะ ว่าเราอยู่ตรงไหน ในภาพนี้มีคนอยู่5คนค่ะคนแรก เขาเป็นคนที่จมน้ำ เขาเหมือนคนที่ประสบกับปัญหาแล้วกำลังร้องเรียกให้คนมาช่วยค่ะ คนที่สอง เขากำลังว่ายน้ำเหมือนคนที่พยายามลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อแก้ไขปัญหานี้ คนที่สามเขาถือห่วงยางอยู่ในมือค่ะเขากำลังคิดว่าเอ๊ะแล้วฉันจะช่วยดีไหมนะ คนที่สี่อยู่บนเขาเลยค่ะ เขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่คิดว่าฉันคงทำอะไรไม่ได้หรอก คนที่ห้าอยู่หลังเขาค่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถึงตอนนี้ คนที่หนึ่งไม่ใช่คนค่ะ แต่อาจจะเป็นธรรมชาติ ที่กำลังตะโกนร้องเรียกจนสุดเสียงแล้วก็ได้ แต่ไม่มีใครได้ยิน ผืนป่าในโลกนี้ค่ะกำลังหายไป 11 สนามฟุตบอลในทุกๆ1นาที ตั้งแต่แอนเริ่มพูดจนถึงตอนนี้ ป่าน่าจะหายไปประมาณ 66 สนามฟุตบอลแล้ว เขื่อนปากมูลที่เราอพยพผู้คนกว่า 3,000 หลังคาเรือน กับผลิตไฟได้เท่ากับการใช้งานของห้างใหญ่ใจกลางเมืองเพียง1ห้างใน1วันเท่านั้นค่ะ ในแต่ละปีคนในกรุงเทพมหานครผลิตขยะจำนวนมหาศาลเทียบเท่ากับตึกใบหยกเนี่ยมันประมาณ140ตึกต่อปี เราไม่มีพื้นที่เพียงพออีกแล้วในการรองรับการบริโภคของเรา ผืนดินกว่าครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้ถูกใช้ไปกับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงวัวและทำปศุสัตว์ที่เหลือเป็นเมืองใหญ่ เราแทบไม่มีพื้นที่ให้สัตว์ป่าอีกแล้วค่ะ โลกกำลังจะเหลือแค่หมูวัวไก่และหมาแมวเท่านั้น แน่นอนค่ะว่าการช่วยกันคนละไม้คนละมือเป็นเรื่องที่ดี แต่แอนกลัวว่ามันจะไม่ทัน เราพูดกันมากว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเหมือนว่าบ้านเรากำลังจะไฟไหม้ เรากำลังบอกให้ทุกคนเอาขันมาดับไฟอยู่ค่ะ แอนว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียกรถดับเพลิง เราต้องการฮอดับไฟ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบค่ะ ลองคิดตามแอนดูนะคะ ว่าทำไมอาหารออร์แกนิกถึงมีราคาแพง ในขณะที่ระบบผลิตที่ใส่สารเคมีเนี่ยกลับมีราคาถูก ทำไมเราต้องมีระบบตรวจตา มีค่าใช้จ่ายมากมาย เพื่อที่จะบอกว่ามันปลอดภัย ในขณะที่ระบบที่ใส่สารเคมีเนี่ยกลับไม่ถูกปรับอะไรเลย ทำไมไก่อกไก่ที่ไม่ฉีดฮอร์โมนถึงกลายเป็นสินค้าพรีเมียม ทั้งๆที่มันควรจะเป็นเรื่องปกติ ทำไมเราถึงรณรงค์ให้ผู้คนหันมาซื้อและใช้ขับรถ EV ในขณะที่ระบบขนส่งสาธารณะกลับไม่พัฒนา ทำไมเรายังต้องการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม ในขณะที่เรามีกำลังผลิตมากกว่าความต้องการของเราถึง2เท่า มีครั้งหนึ่งค่ะ แอนไปเห็นโพสต์หนึ่งของ NGO ที่เขาเนี่ยขับเรือไปประท้วงเรื่องพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลบนแท่นขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ค่ะว่าทำไมไม่ใช้เครื่องยนต์เติมน้ำมันไปประท้วง ทำไมไม่พายเรือไปเอง ทำไมยังใช้เรือน้ำมันไปอีก แอนว่ายิ่งเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคเรายิ่งน่าจะต้องมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แต่ทุกวันนี้เราเลือกที่จะเลี่ยง ถ้าป้าร้านไหนทำกับข้าวไม่อร่อย แทนที่เราจะไปบอกเขา เราเลือกที่จะไปอุดหนุนเจ้าอื่นแทน ถ้าร้านไหนเนี่ยไม่ยอมรับบรรจุภัณฑ์ส่วนตัวเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าอยากให้เขาพัฒนาหรือปรับปรุงระบบอะไร เราเลือกที่จะไปซื้อเจ้าอื่น ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าประเทศเรามีการบริหารจัดการไม่ดี ผู้คนกำลังบอกให้เราเงียบ และให้เราเปลี่ยนประเทศค่ะ ถึงตอนนี้ หลายคนคงจะคิดว่า ตั้งคำถามแล้วยังไงล่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหรอ เป็นคนที่สี่ที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยก็เห็นทุกอย่างแหละ แต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้ แอนว่าสิ่งที่คนที่สี่ทำได้ คือการตะโกนออกมาค่ะ ตะโกนบอกต่อๆกันไป ให้ถึงคนที่เขามีความสามารถในการลงมือทำเนี่ย เขากล้าที่จะตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ ถ้าหากย้อนกลับไปประมาณหลายสิบปีก่อนเนี่ย เราคงคิดไม่ออกด้วยซ้ำ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงในสังคมไทย แต่ด้วยการตั้งคำถามและการถกเถียงกันอย่างยาวนาน มันทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นการยกเลิกการใส่ชุดลูกเสือ ให้เหลือแค่ชุดนักเรียน ผ้าพันคอ แล้วก็วอกเกิลเท่านั้น ก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยลดค่าใช้จ่ายได้มากเลยค่ะ แล้วนั่นน่ะก็อาจจะเกิดจากคำถามแสนง่ายดายที่ว่าทำไมเราต้องใส่ชุดลูกเสือเรียนลูกเสือด้วยนะ ทุกคนรู้ไหมคะ หลายเดือนที่ผ่านมา แอนพยายามคิดหาตัวอย่าง ด้านสิ่งแวดล้อม เชิงประจักษ์ ที่เกิดจากการเรียกร้องของคนตัวเล็กๆ แอนคิดไม่ออกเลยค่ะ แอนไม่รู้ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งคำถามกับมันมากพอ หรือว่าเราไม่ได้เห็นมันเป็นปัญหาตั้งแต่แรก วันนี้ค่ะ แอนเลยอยากชวนทุกคนตอนกลับออกไป ลองไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลองไปดูเรื่องใกล้ๆตัว อาจจะเริ่มจากจานข้าว ป้ายโฆษณา ที่บ้าน หรือที่ทำงาน ว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะแน่นอนค่ะ ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เริ่มต้นจากการตั้งคำถามเสมอ แล้ววันนี้เราจะชวนกันคุยด้วยคำถามว่าอะไรดีคะ